ยินดีต้อนรับนักธุรกิจทุกท่านนะครับเข้าสู่ธุรกิจของ เวิร์ลโปร นะครับ เวิร์ลโปร คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย MLM นะครับ ดำเนินการมาแล้วประมาณ 3-4 ปีนะครับฉะนั้นนะครับจะตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงนะครับสินค้ามีคุณภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจ่ายจริงนะครับทุกท่านนะครับสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับสามารถที่จะมีรายได้นะครับไร้ขีดจำกัดที่นี่เลยนะครับถ้าท่านได้ฟังแผนการตลาดนะครับที่นี่แล้วนะครับท่านจะตะลึงและก็นอนไม่หลับเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านะครับเป็นแผนการตลาดที่จ่ายเยอะจ่ายจริงนะครับและที่สำคัญนะครับผ่านสคบนะครับทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ การดำเนินการธุรกิจมา 3-4 ปีบอกถึงอะไรนะครับบอกถึงความมั่นคงและก็ ดำเนินธุรกิจถูกต้องโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้นะครับโอเคนะครับถึงตรงจุดนี้นะครับทุกท่านคงอยากจะรู้นะครับว่าเวิร์ลโปรเนี่ยมีสินค้าที่ดีและตอบโจทย์ยังไงนะครับยกตัวอย่างอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับประหยัดน้ำมันรถยนต์นะครับอุปกรณ์เสริมน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับที่จะช่วยให้รถยนต์นะครับ ดำเนินการหรือว่าทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์กองคำนะครับที่ ให้สไลด์นี้มานะครับโอเคนะครับ สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจกับเวิร์ลโปรนะครับก็เริ่มต้นง่ายๆนะครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ค่าสมัคร100 บาทนะครับเอกสารที่ต้องใช้ก็มีสำเนาบัตรประชาชนและก็สมุดบัญชีธนาคารนะครับเป็นธนาคารทั่วๆไปนะครับยกเว้น ออมสินนะครับโอเคนะครับและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือซื้อสินค้านะครับ750 PV ถึง 1,800 PV นะครับเลือกเอาชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าวันนี้จะสมัครเป็นสมาชิกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ โอเคสินค้าก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ชุดเครื่องสำอางนะครับชุดนี้นะครับจะมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 1,800 PV นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,300 บาทนะครับ โอเคนะครับหรือว่าถ้าท่านชอบชุดไหนนะครับก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับมันมีตั้งแต่นะครับเครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับในส่วนของ เครื่องใช้ส่วนตัวนะครับพวกสบู่ยาสีฟันยาสระผมนะครับหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆนะครับและนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมในส่วนของรถยนต์นะครับ ชุดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงรถยนต์นะฮะตัวนี้ขายดีมากนะครับ โอเคชุดนี้ก็จะอยู่ราคาที่ประมาณ 3,500 บาทนะครับแนะนำว่าชุดนี้ก็ ดีทีเดียวนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอุปกรณ์หรือว่าสินค้าอื่นๆอีกหลากหลายนะครับมากกว่า200รายการนะครับท่านสามารถเลือกได้นะครับถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจก็จะถูกหน่อยนะครับก็ลองพิจารณาแล้วก็เลือกดูตามที่ท่านชอบนะครับ คราวนี้นะครับก็มาถึงสุดยอดรายได้ 8 ช่องทางนะครับ ซึ่งเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าถ้าท่านรู้นะครับ ท่านจะตะลึงแล้วก็นอนไม่หลับเลยทีเดียว เพราะว่าจ่ายเยอะจริงๆนะครับ ท่านจะรู้ว่าโอ้ท่านลงทุนไปเนี่ยท่านได้กลับคืนมาแบบคุ้มค่ามากๆนะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ จ่ายมากกว่านี้แล้วก็ทำง่ายกว่านี้แล้วนะครับ มาดูนะครับว่าดีกว่ายังไงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องรักษายอดก็ได้นะครับ การรักษายอดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อท่านมีรายได้ แล้วก็บริษัทก็จะตัดการรักษายอดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัดไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ ซึ่งถูกมากๆนะครับ ถ้าท่านมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็รักษายอดแค่ 1,500 บาทนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่มีรายได้ก็ยังไม่ต้องรักษายอดนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับ ถ้าวันนี้นะครับตัวท่านเองนะครับมองหาเครื่องจักรในการทำเงิน ที่นี่เหมาะและก็ดีจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ารายได้ 8 ช่องทางนั้นมีอะไรบ้างนะครับ รายได้ช่องทางที่ 1 ก็คือรายได้จากการขายปลีกนะครับ ช่องทางที่ 2 ก็คือการแนะนำตรงนะครับ ช่องทางที่3นะครับโบนัสจับคู่นะครับ ช่องทางที่ 4 โบนัสจับคู่ดีๆนะครับ ช่องทางที่5นะครับโบนัสประจำตำแหน่งนะครับ ช่องทางที่ 6 โบนัส matching นะครับ ช่องทางที่7นะครับโบนัส unilevel นะครับ แล้วก็ช่องทางที่8นะครับโบนัสท่องเที่ยวและก็รถยนต์นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสุดยอดแผนการตลาดนี้นะครับ สุดยอดรายได้ 8 ช่องทางนี้นะครับ ท่านจะได้รับอะไรนะครับ และท่านจะได้เยอะขนาดไหนมากขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นการทำงานนะครับว่าเราทำงานกันยังไงนะครับ หลักการทำงานง่ายๆนะครับ ก็คือวันนี้ท่านสมัครเข้ามาแล้วก็ซื้อสินค้านะครับ แนะนำว่าเริ่มต้นที่ 1,800 PV นะครับ เพราะว่าเราลงทุนครั้งเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,300 หรือว่า 3,500 บาทนะครับ เท่านี้เองนะครับ ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็ ไปแนะนำเพื่อนนะครับ อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์เป็นตัวนำหรือว่าใช้ธุรกิจเป็นตัวนำก็ได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจที่นี่นะครับเป็นเครื่องจักรในการทำเงินอย่างดีเลยนะครับ เมื่อเพื่อนของท่านเห็นด้วยนะครับ คนรู้จักของท่านเห็นด้วย แล้วก็เขาตัดสินใจทำนะครับ ท่านหาได้ครบ 3 คนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ไปช่วยเขาเหล่านั้นนะครับ ให้ทำได้เหมือนท่านนะครับ ก็คือ 1 แตก 3 1 แตก 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเท่านี้เองนะครับ หลักการทำงานง่ายๆนะครับ สมมุตินะครับว่าวันนี้ตัวท่านนะครับ สมัครเข้ามาแล้วก็ไปแนะนำนาย A นะครับ ทันทีที่ท่านแนะนำนะครับ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 400 บาทนะครับ แนะนำคนที่ 2 นาย B นะครับ ท่านก็จะได้รับค่าแนะนำนะครับ 400 บาทอีกเช่นกันนะครับ แต่พิเศษครับ ถ้าท่านแนะนำคนที่ 3 นะครับ ท่านจะได้รับ 1,000 บาทนะครับ โอเคนะครับ รวมนะครับ ค่าแนะนำทั้ง 3 คนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ แต่พิเศษนะครับ บริษัทบอกว่า จะจับคู่นะครับ ก็คือ จับ 3 คู่นะครับ ก็คือ A B C นะครับ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ ก็จะแจกพิเศษอีก 800 บาทนะครับ รวมรายได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าท่านทำงานภายใน 1 สัปดาห์แล้วทำ สร้างทีมงานได้ 3 คนนะครับ ท่านมีรายได้ที่ 2,600 บาทแล้วนะครับ เท่านี้ก็เกือบจะคืนทุนแล้วนะครับ และถ้าท่านนะครับไปช่วยเพื่อนให้ทำแบบนี้ได้นะครับ ภายใน 1 สัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ คิดดูนะครับว่ารายได้ท่านจะมากขนาดไหน เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ถ้าท่านนะครับอยากสร้างรายได้นะครับ หรือว่าผลลัพธ์นะครับ ประมาณ 33,000 บาทใน 1 เดือนนะครับทำได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับในวีคก็คือสัปดาห์ที่1นะครับ ให้ท่านนะครับหลังจากที่สมัครแล้วเนี่ยนะครับ ให้แนะนำเพื่อนให้ได้ 3 คนนะครับ A B C นะครับ หรือภายในเต็มที่ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ขอให้ได้ 3 คนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านจะมีรายได้ทันทีนะครับ 2,600 บาทนะครับ เหมือนอย่างตัวอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับในสัปดาห์ที่2นะครับ ก็ไปช่วย3คนนี้นะครับ A B C นี้ให้หาทีมงานให้ได้ 3 คนเหมือนกับที่ท่านทำได้นะครับ เมื่อทุกคนสร้างทีมงานได้ 3 คนครบปุ๊บนะครับ ท่านก็จะมีรายได้หรือว่าค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นทันทีนะครับ 2,400 บาทนะครับ ท่านมีรายได้ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือบริษัทจะจับคู่ 3 คนนะครับ ท่านได้ 800 บาทนะครับ 800 บาทแรก 800 บาทที่ 2 800 บาทที่ 3 นะครับ 800 บาทคูณกัน 3 ครั้งก็เป็น 2,400 นี่คือที่มาของ 2,400 นะครับ หลังจากนั้นสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ท่านก็ขยายไปลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จาก 2,400 มันก็จะกระโดดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นรวมกันแล้ว 7,200 ในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ มันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ท่านก็ไปช่วยทีมงานนะครับ ให้ทำได้แบบท่านนะครับ จำนวนคนนะครับ ในองค์กรก็จะเพิ่มขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 21,600 บาทนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้ารวมกันตั้งแต่วีคที่ 1 จนถึงวีคที่ 4 นะครับ ท่านจะมีรายได้ทั้งหมด 33,800 บาทนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของรายได้ค่าแนะนำนะครับว่าท่านจะได้ยังไงนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับเข้ามาแล้วไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นง่ายๆที่ 750 PV ก่อนก็ได้นะครับ โดยลงเงินประมาณอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือหลังจากที่ท่านนะครับแนะนำนาย A เข้ามานะครับ ท่านนะครับจะได้ค่าแนะนำ200 บาทนะครับ แนะนำนาย B ท่านก็ได้อีก 200 บาทนะครับ แนะนำนาย C นะครับท่านก็ได้อีก 200 บาทนะครับ ซึ่งนะครับรวมแล้วท่านก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ และถ้าท่านไปแนะนำอีกนะครับ แนะนำคนที่ 4 เข้ามานะครับ ท่านก็ยังได้นะครับ 200 บาท แนะนำคนที่ 5 ก็ได้อีก แนะนำคนที่ 6 ท่านก็ได้อีกนะครับ ซึ่งนะครับจะมีในส่วนของโบนัสในการจับคู่นะครับ จากที่ท่านสมัครเข้ามาเป็น 750 ใช่ไหมครับ 2 คนก็คือ 1 คู่ ฉะนั้นบริษัทจะคิดที่1คู่ก็คือรวมยอดที่ 1,800 PV นะครับ ฉะนั้นนะครับท่านสามารถที่จะทำหรือว่าการจับคู่ได้สูงสุดนะครับ คือ 10 คู่นะครับอย่างเช่น A คู่กับ B นะครับ B คู่กับ C ลักษณะนี้นะครับ ก็คือสูงสุดนะครับข้างละ 10 คู่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับรายได้สูงสุดต่อวันนะครับ ถ้าท่านสมัครเข้ามาที่ 750 PV นะครับก็คือ 5,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับ